หลับเป็ดนี่ตัวหามั้งลเป็กับตบหัวเป็ดคนข้าวเหนียวกับลัเป็ดไปดิมข้าวชคมกีลายคนอยู่เลย ลิดไปเจอเงโอ้หลกิงเลยโอ้มาถักททยสบายดีอิจฉาทุกท่านที่ติดตามถับชมตอนนี้บาริดยังอยู่ส่วนมันต้นเก่าทุกคนเนื่องจากว่าบอมีเวลาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบ่งเพราะว่าถ่ายกะดนดนเธอหนึ่งเนาะเป็นการช่วยเรือเวียกครอบครัวทุกคนช่วยพ่อแม่ขุดมันต้นนี่แหละบ่ได้เข้าปลาหากิน ถ้ามีเวลาว่างก่อนมืน่อกี้ชีนะขุดมันต้นเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็นี่ขุดได้ลายแล้วทุกคนมาแต่เช้านํำหมอกเต็มเลยแต่เช้าประมาณหกโมงตัวนี้นะอันนี้คือมันต้นเขาขุดแต่เมื่อวานนี่แหละทุกคนนี่ได้ลายเติบส่วนตัวนี้กับประม่นส่วนของบลอลเลตเดยส่วนเป็น อันน่ะพี่นองอยู่ในบ้านนี่แหละเพราะว่าเวียกเขากะเห็ดพร้อมกันแล้วส่วนผู้นึงกับเห็ดส่วนผู้นึ่งอย่านั้นเห็ดเอาเป็นทีมทุกคนเป็นกลุ่มกลุ่มละหา้าครอบครัวเลยว่าหกครอบครัวประมาณนี้แหละนี่มันก็ร้ายเติบแต่เมื่อคืนนี้ก็นอนเผาอยู่นี่แหละเพราะว่ามันต้นอยู่ใกล้กับเส้นทางะนะบันนี้เขาจะไปเบิรงอาหารการกินตอนเช้าของเขามันจะมีย่างไดเนาะ วันนี้เฮากษีสิย่างไปเบิ่งอาหารทีมงานเฮามีอย่างเดียวฤดูนี้เป็นฤดูฤด,ด,ดูกาลนะนะกดมันต้นเลยทุกคนจะคายเบิดทุกบ้านเลยทุกครัวเลย,คนคนเลยโอ้สมาชิกกัน <c oughs> หลาเป็ดทุกคนต่อเห็นลาเป็ดทุกคนมันสับอ,อ,อันนี้คือกระดูกกระดูกเขาจะปีงอะไรปีงแล้วก็เ้าต้องมาภักลาปอีกอีกมือชุบ ิ้เอาดิบไปได้เลยเพราะว่าปนใส่กันนะชุกกับดิบเพราะว่ากระดูกเห็ดชุกแล้วก็เอาผักง่ายนะมาลโงพยาบาลพวกว่าสงไม่เออน,นตอนน้ตนหนำ่ตนนำตนนำ้นหน่ำมีนะนูแล้วก็ปลาทำไมบะนี้เฮากระแบงเวียกที่เห็ดแลยไม่ทน หลายคนกะเก็บมันต้นที่เขาขุดเมื่อวานนี้ไปคนอยู่บัณฑเดียวไปกาซ่องสองคนกะเต็งกินบอนแคมป์แหละบันี้บริษัทจะไปข้นมันต้นน้ำข้าเจ้านะเดี๋ยวนีหน่อยเพื่อนนะเอากระยังเอากระตาอานยังมานำสบายใส่มันต้นนะ บอลเล็กแกได้เอากระตาแล้วทุกคนนี่จะใส่มันต้นจะแบกได้หรือบอ่อนะใจะเต็มเลยนี่นี่เอาเก็บไปเมด่วานนี่นะยังไล่บอลอยู่นี่เลยเอาขุดย้อนทันได้เบ,บิด์มื่วานนี่นะเอากะ หาบอลเขาจะเอาเก็บไว้เอาก็เก็บใส่กระตานี่นี่นี่กระตัดแล้วเก็บใส่กระตานให้มันเต็มแล้วก็ค่อยแบกเอา ได้เก็บช่องบอลเลยยังม่เต็มโอ้จะหนักตือบอลทนโดูหน,นักเต็มได้แต่ว่ายัางม่เต็มเาต้องเติมอีกเอาก็สิแบกสองคนทนคนเดียวกับใบได้ แบกน่นี่แหละคนเดียวมันจะหนักเติบทุกคนหนักหนักนักนักประมาณหกสิบกิโลประมาณนี้แหละทุกคนกาเก็บพ,ล,พล,ลันหน่อยพลันหน่อยในกากล่องใส่บนเดียวได้เลยพลันหน่อยไม่แต่รถมาหับทุกคนประมาณสิบโมงรถมาหับมาแก่ หลายคนเก็บเก็บเลคะ่ะกองไว้บนเดียวมีเลงแบ่พร้อมอีกตนเอาแบ่มาปล่อยอยู่่วนมันเนี่ยนะสบายกินหยาละลายอยู่่วนนี้ก็หยาอาจจะหกนอยนึงเลยให้แบ่มากิน <c oughs> có một này nổi các con áo áo ô lúc đại chơi bỏ đây đại có thật con mà ra đây phải đại chơi tên cái răng ơi <laughs> kinh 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 đụ đây một ván cả bỏ phật vào sao rồi hết mưu, tôi mất được không แต่ละคนกับบริยูล่าเลยเก็บเก็บกัคนไปบนเดียวยังมาทาน,นกินเกาเส่าทุกคนก็นไเลยกำลังเขาเต็มกินมาเนี่ยกด้กินลาบเป็ดแล้วทคนอ๋เบ่งทุกคนมอหน,น่อยๆนะเต็มกระตากับแบกได้เชยอยู่ <laughs> บาทรราราได้ทุกคน นักประมาณหกชิปไกิโลประมาณนั้นแหละเอาก็ได้เก็บใส่กะต่ายน่ทุกคนบ้าแล้วกักระสีแบกสองคนเบนย่าจะไปยางเบิ้งบนครัวก่อนจะชุกแร้เรือบ่ออาหารกันเต้ยหัวหน้าเอิมเด อาาหตเอมต้มมโวเป็ดใช่กับดอกแคร์ขึ้นไปั้นนี่ผักเรียบร้อยแล้วทุกคนลราเป็ด กระดูกนะกระดูกคือปิงแล้วนี่น,นี่คือสีนดิมนี่คือซอยเคร,รืรค่อ,องในของมันกาจับนังทางนาบ่าวมันกาจุบหลับเลยทุกคนเดี๋ยวนี้จุบเดี๋ยวมงเลี่ยบ่เจ้าหลานนะเอารถมาแล้วทุกคนรถกับ มาหับมันต้นนะตอนนี้กระชิย่างเอาขึ้นรถเลยไหเอามันต้นขึ้นรถมาแล้วนี่กะิเต็มลยบ่อเรือได้อะไรอย่เงี้ย

แต่ใครจะเลือกนะอยเดียวประมาณนั้นแหละสิเต็มแล้วยังน้อยเดียวบนนี้นะเต็มแล้วสิเต็มแล้วเต็มเลยทุกคนยังเลือกกนะอยเดียวเลยเลือกวันนะไม่แต่ เอารถบโกมาใส่เอาก็ได้ในเหลือน้อยเดียวคนยังไม่ได้เวิดดเยบนไห้เลยยังเก็บบ่เบิดอยู่ยังเหลือก็น้อนเดียวแหละเต็มเลยคันเดียวเดี๋ยวตัวนี้ก็จะไปกินเขา้าเลยทุกคนกินเข้าแล้วก็เก็บมันต่อเลยหิวเขาเลยตอนนี้คือยางไปกินเขา้าหิวเขาเลยทุกคนยาง กินเขากินเขาได้ก็เริ่มเห็ดเบีกย่อไปี้เอาเอ็มบอกกินก่อนเลยทุกคนหลับเป็ดหลับขัวเอาเลยิดหน่อยเจ้าบอกินดิบนะเจ้าขัวเอาคี่นี่นี่นี่้ี่่นนี่ยีี่นี่นี่นีนีานี่นี่นียนี่นี

มาด้วยทุกคนกินข้าวันกันหันเสาบวนขบวนมนึงาเนียวกับหลับเปียกไปเลย

กรบเลยอทุกคน่กิดแสบไปเลยโอ้แบตุยขนาดมาเลียงอยู่ปลาพี่ขักเลยทุกคน เอาละทุกคนตอนนี้เทวากินข้าวกันสำเร็จเนาะตอนนี้ก็จะเริ่มไปเห็ดเวียกต่อกินข้าวอิ่มแล้วทุกคนก็ได้ไปประจําการเห็ดเวียกเลยบัดนี้ไปเก็บมันต้นต่อมันต้นก็ยิงเลือ่หรายดอก จสียกะตาไปนะไปเก็บมันตุน้นมคนเก็บใส่กระตาแต่ละคนก็นห้าขุดแต่ละคุมเนี่ยเพราะว่าเขาขุดมาบ้านนี้การโน้ทนามันห้าขุดต่ออีก ยกมาเนี ok ่ยด uh, like oh. ้ดี๋ดว้ดิ้ดิ้ดิ้้ดิ้ดิ้กิ้ดิ้ดิ้ดิะดิ้ดิ้ดิดิันิ้ด้ดิ้ดิ้้ิ้ด้ดิ้ดิ้ดิ้อีกดดิ้ดิ้ดด Cái gì như nó, đi nó đi bớt. A bớt lại. mặn oh, cả kìa nó kìa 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 ô ยังได้แต่เครื่องรถนั่นนะแต่ว่าแต่ชวนก็เบิดแล้วพากันคนประมาณ2ชั่วโมงนี่เบดแล้ว2ชั่วโมงก็2ชั่วโมงเบดนี่นี่เครื่องรถแต่ว่าเต็มกบ่หลายปานนี้ t มันเครื่องรถแหละแต่คันนี้ยังมันทันได้ออกเลยยังถ่าคันหนึ่งไปใส่อยู่บ้านแต่ส่วนกับเบิดเลยพากันคนเบิดเลยทุกคนอากาศมนีกาฝน,นกะซิมาเลยจากมันจะตกหรือบอนะแต่ว่า เบรนเป็นม,มีคืมฝนอยู่ตอนนี้ก็จะพักกินข้าวเลยยังเหลือแต่เท่านี้แหละประมาณครึ่งรถหรือว่าตุนกวากวาวชองตุนประมาณนั้นแหละ กาคลิปนี้กัมีแต่เท่านนี้แหละทุกคนพาพี่น้องมาเบื่องการกุดมันต้นนะเทว่าเมดส่วนหนึ่งกับมดแล้วการขอบใจที่ติดตามรับชมแต่ต้นจะจบนะทุกคนเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงระดูการขุดมันต้นบริษัทกาบม่มีเวลาออกหากินหาอยู่หากินตามป่าตามดงเนาะกาขอโทษนำเอฟซีลายๆเทว่าบรายทายคลิปให้ทุกคนในเบื่องวว่าอยู่นอกแถวเป็นป่าดงนะ ่อขอเขอบใจถ้าพบกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ค่ะขอเขอบใจหล,ลายๆไปก่อนบ๊ายบาย